สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ ที่ดินนครนายกโดยเต้ยผู้บ่าวผู้ไทยนะครับ วันนี้พามาดูบ้านพร้อมสวนนะครับ เนื้อที่ก็อยู่ที่1ไร่1งาน 38 ตารางวานะครับ ราคาก็อยู่ที่ 3.8 ล้านบาทนะครับ พิกัดตรงนี้อยู่ที่ตำบลพรหมณี อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ จะเห็นว่าด้านหน้าบ้านก็จะเป็นถนนลาดปูนซีแพคให้นะครับ เจ้าของฝากขายนะครับ ต่อรองราคากับเจ้าของได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อได้ที่ 0864098045 หรือทางเพจที่ดินนครนายกเต้ยผู้บ่าวผู้ไทยนะครับ ขอบคุณครับ